บทที่1ปะเหลียนเอสคอร์ต สนามเด็กเล่นแห่งหนึ่งของเมืองปะเหลียนบัดนี้ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยเมฆฝนที่ตั้งเขาอึมครึมจนไร้แสงอาทิตย์สอดส่องลงมาเลยยอไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็เห็นแต่ความมืดมนของท้องฟ้าทำให้รู้สึกหนาวเย็นไปถึงกระดูกสันหลังของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังนั่งแกว่งเปลอยู่ในตอนนี้ยิ่งบรรยากาศเป็นเช่นนี้ก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกเบื่อหน่ายต่อชีวิตที่เป็นอยู่เท้าสองข้างผลักพื้นดินที่ไร้หญ้างอกขึ้นมาใต้เปลที่เขานั่งคอตกอยู่อย่างช้าๆสายตาก้มมองเหม่อไปยังปลายเท้าอย่างคนไร้อารมณ์จู่ๆก็มีเสียงของคนกลุ่มหนึ่งดังมาจากด้านหลัง ไอ้แว่น มึงเอาตังมาเดี๋ยวนี้ จากที่นั่งคอตกอยู่อย่างไร้อารมณ์ก็ต้องเหยียดตัวขึ้นนั่งตัวตรงม่านตาเบิกกว้างรู้สึกหมิ่นเหม่อยู่เบื้องหลังของตน เร็วๆสิ้นคำพูดล่าสุดเขาก็บิดตัวหันมองทางด้านหลังช้าๆอย่างระหวาดระแวงเหมือนกับรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นอยู่ทางด้านหลังของตน มึงมีแค่นี้เหรอไอ้แว่น มันโกหกชายวัยรุ่นผมยาวประบ่าสวมเสื้อฮาวายสีฟ้ากางเกงขาสั้นสีน้ำตาลก้มลงไปดึงคอเสื้อของเด็กแว่นที่สวมชุดนักเรียนมัธยมต้นขึ้นมาพร้อมกับศีรษะของตนเองที่เอื้อมไปใกล้ใบหน้าตีๆของเด็กแว่นที่บูบี้อย่างกลัวๆมึงอยากลองดีกับกูเหรอไอ้แว่น กูรู้มึงมีอีกแต่มึงไม่ให้พวกกู มึงเอามาเดี๋ยวนี้ ผิดคาดเลยเขาคิดว่าวัยรุ่นสองคนนี้พูดกับตนที่จริงไม่ใช่พวกเขาไม่ได้พูดกับตนแต่พูดกับเด็กแว่นที่บังเอิญผ่านมาแถวนี้ต่างหากราวกับยกของหนักออกจากอกใบหน้าตื่นตระหนกก็กลับคืนตามเดิม เกือบไปแล้วสิเราเขาคิดในใจพร้อมกับดึงมือขวาเข้ามาแนบไว้ที่อกซ้ายที่ตอนนี้เต้นรัวไม่เป็นจังหวะก็เริ่มเบาลงทีละน้อยอยู่ๆคิ้วของเขาก็ขมวดชนกันรู้สึกรำคาญขึ้นมาเมื่อได้ยินคำพูดของอีกคนที่กำลังรีดไถเด็กแว่นอยู่ มึงเอาตังมึงมาเดี๋ยวนี้ไอ้แว่นวัยรุ่นอีกคนที่สวมชุดกีฬาแขนยาวกางเกงขาสั้นสีดำกำลังง้างมือจะตบศีรษะของเด็กแว่นคนนั้นจู่ๆก็มีมือใครบางคนมาจับแขนวัยรุ่นคนนี้ไว้นั่นก็คือเด็กหนุ่มที่นั่งอยู่ที่เปลนั่นเอง ตอนนี้เขาได้มายืนอยู่ด้านหลังของวัยรุ่นคนนี้แล้ว เขาไม่พอใจอย่างมากที่สองคนนี้จะทำร้ายร่างกายของเด็กแว่น ทีแรกเขากะว่าจะไม่ยุ่งอยู่แล้วเชียว แต่เมื่อจะทำร้ายร่างกายกันเขาก็เลยยอมไม่ได้ จึงต้องมาขัดขวางวัยรุ่นสองคนนี้ มึงเป็นใครมายุ่งอะไรด้วยวะ เราไม่รู้หรอกนะว่าพวกนายเป็นใครแต่เมื่อจะทำร้ายร่างกายกันเราต้องมาหยุดพวกนายไว้ เมื่อเด็กแว่นหลุดออกจากการถูกรีดไถได้เขาก็รีบวิ่งหนีไปทันทีปล่อยให้เด็กหนุ่มยืนเผชิญหน้ากับวัยรุ่นสองคนนี้เพียงลำพัง มึงไม่รู้หรือว่ากูเป็นใครพูดจบก็สะบัดมือของเด็กหนุ่มคนนี้ออกพร้อมใบหน้าที่ดูไม่พอใจเป็นอย่างมาก สัตว์ มึงสิไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเพื่อนอีกคนที่สวมชุดฮาวายรีบโพล่งออกมาทันที แล้วเข้าไปดึงเพื่อนที่กำลังจะพุ่งเข้าหาเด็กหนุ่มคนนี้เอาไว้ มึงปล่อยกูกูจะอัดส้นตีนกูให้มันแดกสักคำหน่อยเป็นไง เขาพูดพลางปลดอ้อมแขนของเพื่อนที่พยายามโอบรัดตัวเขาเอาไว้ทั้งสองยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่พักใหญ่อย่างไม่มีใครยอมใครถึงแม้เขาจะยังไม่หลุดออกมาได้ก็ตาม แต่ปากของเขาก็ยังคงพูดด่าทอเด็กหนุ่มคนนี้ไม่หยุดจนสุดท้ายเพื่อนของเขาทนไม่ไหวเลยตะโกนใส่หูของเพื่อนออกมาว่าไอ้สัตว์ มึงรู้ไหมว่ามึงกำลังหาเรื่องกับใครอยู่ กูไม่สนว่ามันจะเป็นใครกูจะให้มันแดกส้นตีนกูดูสักที เด็กหนุ่มคนนี้ก็ยังคงนิ่งไม่โต้อะไรกลับไปเลยสักคำถึงแม้เขาจะโดนด่าเสียดสีเท่าไหร่ก็ตามเขาก็ยังคงนิ่งอยู่เช่นเดิมไม่หวาดหวั่นเลยแม้แต่น้อย สัตว์นั่นมันกริ้นจากปะเหลียนเอสคอสเลยนะเว้ย สิ้นเสียงคำพูดของเพื่อนเขาก็สงบนิ่งไปในทันทีทันใดดวงตาเบิกโพลงมองดูเพื่อนของตนอย่างอึ้งๆไม่คิดว่าตนกำลังจะพลั้งไปชนกับตอที่ตนไม่อาจข้ามผ่านมันไปได้ครินหัวหน้าแก๊งที่ดังอยู่ตอนนี้น่าเหรอเขาถามกลับไปด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลผิดกับตอนแรกที่ด่าเด็กหนุ่มคนนี้อยู่ฉอดๆเลยเพื่อนพยักหน้ากลับไปช้าๆสีหน้าของทั้งสองไม่ค่อยดีนักต่างกลืนน้ำลายไปอีกใหญ่ เพราะรู้สึกได้ถึงความผิดพลาดที่ร้ายแรงที่ทั้งสองได้ทำลงไป ซวยแล้วไหมล่ะเพื่อนที่สวมเสื้อฮาวายกล่าวออกมา ถ้าไม่มีอะไรแล้วพวกผมขอกลับก่อนนะลูกพี่เขาพูดนอบน้อมเพื่อกลบเกลื่อนแล้ว หันไปพยักหน้ากับเพื่อนเป็นความหมายว่าให้รีบออกจากจุดนี้ไป เดี๋ยวเด็กหนุ่มโพล่งออกมาทันที อย่าให้รู้อีกนะว่ายังทำแบบนี้กับคนอื่น ถ้าเจอเมื่อไหร่เราไม่ปล่อยพวกนายไปอีกแน่ หลังจากที่วัยรุ่นทั้งสองเดินหายจากสายตาไปเด็กหนุ่มคนนี้ก็กลับไปนั่งที่เปลตามเดิม เขาถอนหายใจไปอึกใหญ่แล้วนั่งคอตกไปจนถึงเย็นอย่างคนไร้ปรารถนาใดๆในชีวิตอีกแล้วยังไงอย่างนั้น ครินหรือกิติศักดิ์เมธาสุวรรณเด็กหนุ่มอายุ 17 ที่เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งแก๊งที่มีชื่อว่าพเลียนเอสคอสปะเหลียนเอสคอส ซึ่งเป็นแก๊งเด็กวัยรุ่นที่มีชื่อเสียงมากในแถบเมืองปะเหลียนของจังหวัดตรังเขาได้รับการยกย่องจากเพื่อนๆมากที่สุด จึงได้ขึ้นเป็นหัวหน้าแก๊งในที่สุด เสียงรถเล็กรถใหญ่ขับผ่านไปมาไม่ขาดสายผ่านซอยเล็กๆแห่งหนึ่งบัดนั้นก็มีเด็กวัยรุ่นสองคนเดินออกมาจากซอยเล็กๆแห่งนี้ทั้งสองพูดคุยหยอกล้อกันอย่างร่าเริงไม่สนใจสายตาของคนในซอยที่มองพวกเขาเลยเด็กหนุ่มที่ยืนติดผนังสูงราว170มีผมหยักศกสีดำในทรงแสกข้างผิวขาวยิ่งกว่าเพื่อนอีกคนที่เดินมาด้วยกัน ส่วนอีกคนตัวเล็กกว่าแต่มีใบหน้าที่หล่อเหลาราวกับคนเกาหลีผมตรงสีดำเป็นเงางามคิ้วโค้งขนตางอนผิดกับเพศของตน ตอนนี้ทั้งสองสวมชุดนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อยู่ในแถบนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากที่เด็กนักเรียนจะมาเดินอยู่ในซอยที่สุ่มเสี่ยงเช่นนี้เด็กวัยรุ่นคนที่สูงกว่าใช้มือขวาล้วงลงไปในห่อขนมที่ถือมาแล้วโยนขึ้นไปบนอากาศเพื่อกะจังหวะที่ขนมตกลงมา จากนั้นเขาก็จะได้ใช้ปากในการรับเขาเคี้ยวขนมอย่างอร่อยด้วยความสบายใจพร้อมกับพูดออกมาทั้งๆที่ปากยังคงเคี้ยวขนมอยู่ ฉันว่ากรินต้องดีใจแน่เลย ถ้าได้เห็นของขวัญที่พวกเราจะให้ นั่นสิอยากเห็นหน้าหมอนั่นตอนดีใจจังเลย เด็กหนุ่มหน้าหล่อออกเกาหลีพูดยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อย่างดีอกดีใจ จากนั้นทั้งสองก็พากันเดินออกจากซอยแห่งนี้ไป ปล่อยให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในซอยแห่งนี้มองตามหลังออกไปจนสุดสายตา ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งมีป้ายชื่อใหญ่โตอยู่ข้างประตูทางเข้าว่าโรงเรียนปะเหลียนวิทยาคมบัดนี้นักเรียนทุกคนได้ไปยืนเข้าแถวอยู่หน้าเสาธงกันหมดแล้ว แต่ยังคงมีอีกคนที่ยังคงเดินเตร่ๆเข้าไปยังจุดที่นักเรียนยืนรวมกันอยู่เขาเป็นเด็กหนุ่มผิวสีแทนตัวเล็ก ผมสั้นหยักศกสีน้ำตาลแดงใต้หน้าม้าสั้นๆของเขาเผยให้เห็นใบหน้าอันเรียวเล็กคิ้วคมเข้มดูเป็นธรรมชาติและใต้ตาซ้ายของเขายังมีไฟเล็กๆดูมีเสน่ห์น่าสนใจอีกด้วยเด็กหนุ่มคนนี้เดินเข้าไปยังแถวที่4ของทางฝั่งมัธยมปลายซึ่งเป็นแถวของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปี นี่5ห้องบีนั่นเอง เมื่อเขามายืนรวมกันแล้วก็มีเสียงหนึ่งดังออกมาเบาๆเขาก็เลยหันไปดูเห็นเด็กหนุ่มหน้าหล่อเกาหลีไว้ผมแสกข้างกระซิบเรียกเขาอยู่ ครินครินมาสายนะวันนี้มีอะไรหรือเปล่า เด็กหนุ่มไม่ทันได้ตอบก็มีเสียงของหญิงสาวที่อยู่แถวหน้าขัดมาก่อนนี่พวกนาย ครูกำลังมองอยู่นะ เธอเป็นหญิงสาวร่างบางเล็กผิวขาวใสหน้าตาน่ารักผมน้ำตาลเป็นลอนของเธอดูสวยงามที่สุด ทำให้คนที่เพิ่งมาถึงแทบไม่กล้าสบตาสีน้ำตาลของเธอเลย เด็กหนุ่มดึงสติกลับมาแล้วหันไปมองอาจารย์ที่ยืนอยู่หน้าแถวตามที่เธอบอก เขากับเด็กหนุ่มผมแสกข้างเลยยืนตัวตรงก้มหน้าเพื่อกลบเกลื่อนวินาทีต่อมาก็มีนักเรียนชายหญิงสองคนออกมาเชิญธงชาติแล้วนักเรียนทุกคนก็ร้องเพลงชาติกันอย่างพร้อมเพรียงกัน ไม่นานก็ทำกิจกรรมหน้าเสาธงเสร็จครินจึงเดินไปยังใต้อาคารหลักแยกกับเพื่อนๆออกมาคนเดียวจากนั้นก็มีเด็กหนุ่มหน้าเกาหลีวิ่งตามหลังมาครินรอด้วยสิ เด็กหนุ่มหันไปมองคนที่วิ่งตามมา นายไปห้องดนตรีเป็นเพื่อนหน่อยสิ เด็กหนุ่มก็พยักหน้าเป็นอันตกลงแล้วเดินตามหลังเขาไปเนื่องจากห้องดนตรีมันก็ไปทางเดียวกันกับที่เขาจะไปอยู่แล้วเขาเลยตอบตกลงอย่างง่ายดาย เด็กหนุ่มผมแสกข้างหน้าเกาหลีคนนี้มีชื่อว่าแบงค์หรือพรพิพัฒน์ขจรกิจเพื่อนร่วมชั้นของกริน และเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งแก๊งปะเหลียนเอสคอร์ตเขาเป็นคนคอยผลักดันกรินมาโดยตลอดและร่วมทุกข์ร่วมสุขมาทุกเหตุการณ์เรียกได้ว่าเพื่อนที่สนิทที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เมื่อมาถึงครินก็เดินตามเข้าไปในห้องดนตรีบัดนั้นก็มีเด็กหนุ่มตัวสูงผิวขาวยืนเอามือไขว้หลังรออยู่ก่อนแล้วใบหน้าเรียวเล็กของเขาซ่อนรอยยิ้มอย่างมีเลสไนทำให้ครินสงสัยว่าทั้งสองมีอะไรปิดบังอยู่แน่นอน เอทีฉันพาหมอนี่มาให้แล้วเด็กหนุ่มผมแสกข้างพูดเสียงแหลมๆออกมาทันทีที่มาถึงทำให้ครินยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่ว่าทั้งสองคิดจะทำอะไรเขาเลยต้องหันมองห้องนี้ไปโดยรอบเพื่อหาความผิดแปลกแต่ก็ไม่เจออะไรที่แปลกพิรุธไปเลยนอกจากสองคนนี้เท่านั้น ครินพี่รู้หรือเปล่าว่าฉันกับแบงค์พาพี่มาที่นี่ทำไม เขาถามครินโดยที่ใบหน้าของเขายังคงมีรอยยิ้มที่มีเลสไนอยู่ครินสายหน้าตาเบิกกว้างด้วยความระแวงเพราะไม่รู้ว่าสองคนนี้กำลังคิดจะทำอะไรอยู่แล้วพวกนายพาฉันมาที่นี่ทำไม แบงค์ยิ้มขึ้นมาเพราะตลกในท่าทีของเพื่อนมือที่ไขว้หลังของทีก็ดึงออกมาปรากฏให้เห็นของบางอย่างสีดำที่ห่อด้วยถุงพลาสติกครินยิ่งงงเข้าไปใหญ่ว่ามันคืออะไรทีก็ยื่นของสิ่งนั่นมาให้ครินเลยรับมาแล้วสำรวจดูแต่เขายังคงไม่แกะของที่อยู่ข้างในถุงพลาสติกนั้นจนทีกับแบงค์ต้องสั่งให้เขาลองแกะดูเขาเลยแกะถุงพลาสติกแล้วหยิบของข้างในออกมาเป็นเสื้อคลุมสีดำสอนิดมีแถบเป็นสีแดงดูสวยงามเขาผึ่งเสื้อคลุมให้กว้างขึ้นแล้วพลิกดูด้านหลังมีตัวอักษรภาษาอังกฤษสกรีนไว้ว่า p l e n s c o ด้วยเหตุนี้ทำให้เขาถึงกับตะลึงตา เบิกโพลงไม่คิดว่าเพื่อนทั้งสองจะทำอะไรแบบนี้ให้ เป็นไงชอบไหมแบงค์ถามพร้อมใบหน้าที่ยิ้มอย่างบริสุทธิ์ เท่มากเลยพวกนายนึกยังไงถึงได้ทำเสื้อนี้ขึ้นมาครินเก็บเสื้อคลุมกลับเข้าในถุงพลาสติกแล้วหันไปถามเพื่อนทั้งสองทียื่นถุงพลาสติกไปให้ครินได้ใส่ซ้ำไปอีกทีแล้วตอบมาว่าก็แก๊งพวกเรายังไม่มีอะไรเป็นเอกลักษณ์เลย ฉันกับแบงค์ช่วยกันคิดอยู่หลายวัน สุดท้ายเห็นตรงกันว่าจะออกแบบเสื้อคลุมกันเองเลยดีกว่า ฉันออกแบบเองเลยนะกว่าจะได้ออกมาแบบนี้เล่นเอาอดหลับอดนอนไป2 คืนเต็มๆเลยแบงค์พูดอย่างภาคภูมิใจ แล้วพวกนายทำมาแค่ตัวเดียวเองเหรอ ใช่พวกเราก็ทำมาให้พี่ดูก่อนถ้าพี่ชอบก็ค่อยทำเพิ่มให้พวกเราได้ใส่กัน ที่ตอบกลับไปทันที ขอบใจพวกนายมากนะ ที่หรือธีรพัฒน์เมธาสุวรรณอายุ15 ปีเป็นน้องชายแท้ๆของครินเขาก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งแก๊งปะเหลียนเอสคอร์ตด้วยเช่นกันไม่ว่าพี่ชายจะว่ายังไงเขาก็เคารพการตัดสินใจของพี่ชายทุกครั้งโดยไม่ขัดเลย จากนักเลงสู่มาเฟีย บท